คลิปนี้จะไม่ได้มีการตัดต่อที่หวือหวาหรือว่าอะไรมากนะ เพราะว่าผมยอมรับตรงว่าขี้เกียจครับ คือ ถ้าถ้าให้ตัดคลิปแบบว่าใส่มุ้งใส่มุกใส่รูปภาพอะไรทุกๆทุกๆสองสามวินี่คือผมไม่ไหวเว้ยคือมันทำนาน เออมันทำนานแล้วคือมัน มันไม่ไหวจริงๆคลิปนี้เออคือมันน่าจะให้อารมณ์เหมือนพอดแคสต์อะแต่ความจริงกูไม่ได้พอดแคสต์หรอกกูว่าแค่พากย์เสียงใส่ลงไปในแอป แล้วก็ เอารูป เอารูปเอาวิดีโอหนังหนึ่งอะไรมาใส่อะไรตามนี้ก็ จะไม่ได้มีการตัดต่อที่หวือหวาก็ ก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็รับชมสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เลยนะครับ
俺は不死身の関本だ。
golden kamuy。
คือในยุคที่เรามี live action ดีๆ ที่ดูเยอะแล้วเนี่ย คือ พูดงี้คือหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย live action นี่เริ่มที่จะเป็นอุตสาหกรรมที่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง มันก็มาจากวันพีซคนแสดงด้วยที่เป็นการลบล้างคำสาปของการ์ตูน แล้วก็มีอวตาร The Last Airbender ที่เป็นคนแสดงเหมือนกันนะครับ ซึ่งสองเรื่องนี้นี่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆแต่ส่วนตัวผมชอบอวตารมากกว่านะ แล้วก็ผมผมจะไม่ได้มาพูดถึงสองเรื่องนั้นครับ คือมันมีคือมันมีเรื่องหนึ่งเว้ยเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ใช้คำว่าไม่ดังในไทยเว้ยแต่แต่ mass ในญี่ปุ่นมากๆ นั่นก็คือเรื่อง Golden Kamuy นั่นเอง
俺は不死身の関本だ。
golden kamuy。
นะซึ่งแน่นอนว่าผมแนะนำให้คุณไปดูอยู่แล้วเว้ย คือแบบนะ คือตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเนี่ยคือแน่นอนแหละว่ากูต้องแนะนำให้พวกมึงไปดูอยู่แล้วเว้ย หรือถ้าไม่ดูก็เรื่องของมึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือสมัครฟิล์มต้องดูนะเว้ยเรื่องเนี้ย อืม คือ Golden Kamuy เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ผมอ่านมาก่อนเว้ย เออที่ว่าผมอ่าน แต่ผมก็เพิ่งเพิ่งมาซื้ออ่านนี่แหละ เออ คือไม่ใช่คนตามมังงะมันหรอก เพราะว่าเห็นเขาขายเป็นเซตใช่ไหม ผมเป็นขายเป็นเซตอยู่ห้าร้อยเก้าเก้าเว้ย ผมซื้อมา ซื้อมาอ่านเว้ย แล้วแบบไม่สนุกมาก เป็นการ์ตูนที่ผมว่ายุคนี้น่ะ มันไม่ค่อยมีเว้ย พวกมุกตลกที่แบบว่าเป็นช่องหนังฝรั่งน่ะ ไม่ค่อยมี มันมีความแบบ มีความเป็นนักฆ่า มีความเป็นแบบต่อสู้กัน เออ มีความใช้โป้งใช้ปืนกันน่ะ ซึ่งผมชอบจุดนี้อะไรของการ์ตูนมากๆนะ คือการ์ตูนมันดีมากครับ เป็นการ์ตูนที่ดีมาก คือถ้าคุณไม่อยากดูคนแสดงก็ดูการ์ตูนก็ได้ครับ หรือว่า ดูคนแสดงก่อนแล้วค่อยดูการ์ตูนก็ก็ได้อีก feel หนึ่ง แล้วก็อ่านอ่านมังงะไปด้วยก็ดีนะครับ อืม ค่ายสยามอินเตอร์จะได้ reprint นะครับ หยอกหยอกอืมหยอกหยอกอันนี้ อันนี้กูไม่ กูไม่ได้กะจะวางแผนการตลาดให้เขาใหม่นะไม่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 นะ อืม แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย ผมยอมรับว่ามันมันสนุกมากเว้ย เออ สนุกจริงเหมือนที่คนญี่ปุ่นหรือว่าคนไทยในพันทิปเนี่ยเขาบอกมาว่าแบบ เรื่องนี้มันสนุกอย่างนู้นอย่างนี้นะ ไม่มีช่วงน่าเบื่อเลยผมผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยแม่งเบอร์ป่าวะ มันจะสนุกได้ยังไงวะ มันจะสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ ผมดูจริงเฮ้ยไม่สนุกมากเว้ย เป็นการ์ตูนที่ไม่มีช่วงเอื่อยเลย คือพอว่าพอมันจบ arc ของมันไปอะจบ arc หนึ่งอะ มันก็จะไป arc ใหม่เลย ซึ่งผมชอบมากที่ว่าการ์ตูนมันไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้พาเราไปทำ quest ส่ง quest เสริมคือ quest เสริมมันมีเว้ยก็คือทำอาหารนั่นแหละ เออตามสไตล์ของการ์ตูนเรื่องนี้คือทำอาหารเว้ย quest เสริมมันอะแต่ว่า quest หลักจริงๆน่ะคือหาทองเว้ย เออหาทองแล้วก็อืม เข้มข้นมากครับคือ ช่วงแรกเนี่ยเข้มข้นมากช่วงหลังๆจะเริ่มมีอะไรแปลกๆครับ มันไม่ได้แปลกคือมันมันแปลกเว้ย ใช่ว่ามันแปลกช่วงหลังมันจะเริ่มมีอะไรแปลกๆที่แบบคาดไม่ถึงอ่ะคือเราดูเราเราเราคาดไม่ถึงกับจุดๆนี้ของมันมากๆ อืมนะแล้วก็มาพูดถึงคนแสดงกันเลยดีกว่าตอนที่รู้ว่ามันมีคนแสดงเนี่ยผมก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าแบบไอ้เหี้ยมันจะทำมาไม่ดีป่ะวะ เพราะว่า ต้องยอมรับว่าการ์ตูนอะทำมาค่อนข้างเวอร์ครับ คือหลายๆอย่างของเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างเวอร์เลยและแบบไอ้เหี้ยถ้าทำเป็นถ้าทำเป็นแบบการ์ตูนอะ ถ้าทำเป็นคนแสดงอะไอ้เหี้ยมันจะเป็นยังไงวะ ผมก็เริ่มดูเว้ยเริ่มดู ดูไปประมาณ ไม่กี่นาทีก็ปิดเว้ยเพราะคือไม่ใช่ว่ามันไม่สนุกนะเว้ยคือกูไม่ว่างเอออาจจะตกใจไปสักนิดแต่ว่ากูไม่ว่างก็เลยไม่ได้ดู นะแล้วก็ผมก็กลับมาดูใหม่อีกรอบรอบนี้ก็ดูจนจบเลยบอกว่ามันมันสนุกมากเว้ย คือแบบผมยังคิดเลยว่าแบบมังงะที่แบบว่า แม่งมีหลายตอนมีหลายเล่มอ่ะเขาสามารถยัดยัดใส่ในหนังสองชั่วโมงได้ไงวะ คือในระหว่างคือผมเข้าใจแล้วว่าไอ้เหี้ย เออคือ มังงะมันก็มีเรื่องอยากจะเล่าเยอะนะคือมันก็แบบเป็นความรู้ของเผ่าไอนุอ่ะ มันน่าจะมีอะไรที่มันอยากเล่าเยอะเว้ยแต่เหมือนคนแสดงจะตัดเว้ย ถามว่าผมมีปัญหาไหมผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเว้ยเพราะว่าตอน คือต้องพูดตรงๆว่าตอนเราอ่านอะเราไม่ได้โฟกัส อะไรขนาดนั้นอะ ไม่ได้โฟกัสรายละเอียดอะไรขนาดนั้นเว้ยแต่พอมาดูคนแสดงแล้วแบบพอมันขยายความใช่ไหม กลายเป็นว่าผมชอบมากที่ว่าแบบว่าแบบ เออให้เราได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรนู่นนี่นั่นอะ แล้วแบบโอ้ยอะไรต่างๆที่ผมไม่คิดว่าจะได้เห็นแม่งก็ได้เห็นเว้ย ฉากต่อสู้เวอร์มุกตลกที่แบบ สุดติง การต่อสู้ที่แบบว่าเหี้ย คือต้องพูดตรงๆครับว่า live action หลายๆเรื่องเนี่ย ที่มันเป็นการ์ตูนแนวต่อสู้อะมันยังมาตกม้าตายตรงฉากต่อสู้นั่นเองคือ คือมันทำร้ายตัวเองอะพูดง่ายๆคือมันมันวนกลับมากัดตัวเองนั่นแหละ คือฉากต่อสู้ผมยกตัวอย่างนะวันพีซอย่างเงี้ย ฉากต่อสู้ส่วนตัวนะผมว่ามันแบบโหลๆอ่ะคือมันไม่ ฉากต่อสู้ไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรมากครับ คือด้วยความที่ว่าแบบอืมงบ ซี จี มันไม่ค่อยมีมั้งไอ้เงี้ยแต่จริงมันก็แอบขาดอยู่ตรงที่ว่าแบบ วันพีซแม่งการ์ตูนระดับโลกอะแต่แบบ ฉากนู่นฉากนี่อะไรแม่งทำไมแบบทำไมไม่ลงทุนเลยว่าทำไมแบบนะ อืม ซึ่งก็ถือว่าแพ้ golden kamuy ไปนะเพราะว่าฉากต่อสู้มันแต่จริงก็เขาจะได้แหละเพราะว่า คือฉากต่อสู้วันพีซกับฉากต่อสู้ golden kamuy อ่ะ แม่งคนละเรื่อง มันคนละสไตล์กันเว้ย แต่ผมมองว่าแบบถ้าจะทำฉากต่อสู้เดือดๆสักเรื่องหนึ่งนะ คุณต้องดูแบบ Kingdom เป็นตัวอย่างเว้ย Kingdom นี่ผมยกให้เป็นตัวอย่างของฉากต่อสู้ที่เดือดๆดีๆ เรื่องเลยในในประวัติศาสตร์ live action นะครับ คือแม่งทำดีมาก Kingdom อ่ะต้องยอมรับว่าแบบมีหนังมาห้าภาคอ่ะ อันนี้ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีมาขนาดเนี้ย เออกลับมาที่ Golden Kamuy ต่อนะเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันจะไป Kingdom แล้วคือมันจะมันจะวนกลับมาที่เดิมไม่ได้อีกเลยนะจะไป Kingdom อ่ะ <laughs> คือฉากต่อสู้ของเรื่องนี้มันทำมาเดือดเว้ย แล้วคือ live action อ่ะตัวละครแกะมาค่อนข้างเป๊ะเว้ย ถึงถึงบางครั้งอ่ะตอนกูดูอ่ะกูจะดูไม่ค่อยออกว่ามันคือตัวอะไรก็ตามอ่ะแต่แบบอืมก็ยังพอดูได้เพราะเพราะตัวละครในเรื่องนี้เนี่ย มันมีเอกลักษณ์เว้ยแต่ว่าตัวละครบางตัวมันก็จะคล้ายๆกัน เออคือตัวละครบางตัวก็คล้ายๆกันจนเราดูไม่ออกว่ามันเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะเว้ย เออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนนะแล้วมาดู live action นะ ผมว่าก็ดูรู้เรื่องครับ อืมคุณดูรู้เรื่องว่าหนังหนังน่าจะเล่าคือหนังมันเล่าง่ายกว่ามังงะไหมผมว่ามังงะมันเล่ายากมากเลยนะแบบ กูอ่านแบบ <laughs> กูอ่านแล้วกูงงมากเลยอ่ะ กูกูอ่านมาหลายเล่มแล้วกูยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ตัวร้ายเลยว่าตัวร้ายมันอยากได้อะไรอ่ะแต่พอกูมาดูใน live action ใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเออกูเข้าใจแล้วเออเข้าใจแล้วเพราะว่าตอนอ่านมังงะผมไม่เข้าใจเว้ย อืม live action ก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งเส้นทางที่ดีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดูนะครับ อืมแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันสนุกมากนี่แหละคือมันจะมีช่วงตลกกับช่วงจริงจังผมมองว่าช่วงตลกกับช่วงจริงจังมัน base กันดีมากคือมันแบบว่า มัน base กันเองอะแล้วมันสนุกเว้ย คือ base กันเองแล้วมันมันตลกมากเว้ยผมชอบความตลกที่แบบว่า คือในมังงะตลกเท่าไหนอะ live action มันจะตลกแบบนั้นเลยเว้ย คือเหมือนเราได้เห็นมุกตลกที่มันขยับได้อะเออแล้วพอมันขยับได้มันฮามากเว้ย เออแล้วก็ ตอนจบก็ปูไปซีรีส์นะคือต้องเข้าใจว่า Golden Kamuy เนี่ย คือช่วงแรกอะมันทำเป็นหนังก่อน แล้วพอหนังมันจบใช่ไหม ก็คือช่วงท้ายเครดิตก็จะมีเกริ่นตัวละครนู่นนี่นั่นนั่นแหละ เหมือนเขาเกริ่นเพื่อที่จะทำซีรีส์มั้ง เออแล้วแบบซีรีส์ก็ผมไม่ยังไม่ได้ดูนะผมดูจบแค่หนัง อืมแต่ผมก็ผมประทับใจมากนะที่ว่าหนังมันสนุกอะ เออประทับใจมากว่าหนังสนุกแล้วแบบตรงตรงต้นฉบับด้วยนะก็ เรื่องที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้นะครับคือวนวนนู่นวนนี่ไปเยอะนะคือไม่ไม่ได้พูดนานนะ เออแล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าคือคลิปนี้ผมผมอยากให้มันเป็นคลิปแนวแบบว่า คุณเปิดฟังมากกว่าเปิดดูเว้ยเออผมอยากให้แบบเปิดฟังตอนกินข้าวก็ดีครับแต่ว่า ไม่ค่อยอยากให้เปิดดูเท่าไหร่เพราะว่าการตัดต่อมันไม่ค่อยเยอะนะ คือถ้ามึงคือถ้ามึงจะดูคลิปสักคลิปนึงเพื่อดูอ่ะ มึงก็จะดูอะไรมึงก็จะดูการตัดต่อใช่ไหมเออเขาจะต่อยังไงแต่แบบ ผมอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปอารมณ์แบบว่า กินข้าวเฮ้ยมาตั้งชื่อช่วงใหม่กันเลยไหมช่วง ช่วงอะไรดีวะเฮ้ยตั้งชื่อช่วงมาเลยคืออ่ะผมจะตั้งชื่อช่วงนี้ว่า ช่วงเปิดกินข้าวเว้ยก็คือคลิปคลิปแนวเปิดกินข้าวเนี่ย มันก็คือคลิปแนวที่ว่าคุณเปิดตอนกินข้าวพอนะเปิดเปิดฟังตอนกินข้าวไม่ต้องดูนะครับซึ่ง แน่นอนว่านี่คือช่วงใหม่ของรายการเราครับก็คือช่วงเปิดกินข้าวนั่นเองนะครับ นะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาถึงทุกวันนี้นะแล้วก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ